พี่น้องสวัสดีพี่น้องสุผู้สุคนจ้ามื้อนี้มีเวลาเข้าสวนหน่อยหนึ่งพี่น้อง วันนี้ยายบลจะไป หาหมอเด้อพี่น้องไปตามนัดหมอนัดเนี่ยมื้อนี้ก็เลย ให้ลูกหดต้นไม้ให้แล้วก็เลยออกมาส่องเบิ่งพี่น้องกินกับฟงกาแฟเรียบร้อยแล้ว ดอกตัวนี้เขาคือบ่บานปานใดเนาะมันจริงๆมันดอกใหญ่เด้อนี่ จริงมันดอกใหญ่ ไปยังบ่เอาหมู่มันพันๆนั่นไอ้ อันนั้นแหมแนวอันหยิบกระสอบแหม ปุ๋ยเซียนแคะอันนี้พี่น้องเอิ้นปุ๋ยเซียนแคะอู้งามงาม บานดีพี่น้องเบิ่งจังหน่อยนี้บน นี่เวลาก็สิได้มาทำให้เขา ความร่มรื่นที่สวนพี่น้องร่มรื่นที่สวนโอ้ยดอกกุหลาบเลยพี่น้องเอ้ย สูงหลายบ่ได้ตัดออกบ่ทันมีเวลาเลย บ่ทันมีเวลาตกแต่งให้เขาเลย น้องเอ้ย พามาเบิ่งสวนเนาะตามเช้า มาชื่นชมกับพ่อได้ ชะอมกำลังแตกพี่น้อง เขาตัดยอดมันออกตรงนี้ตัดยอดตัดยอดออกแล้วเขาก็จะปรุง นี่สิเดี๋ยวมันตัดออกอยู่ นี่ใบมันออก สำหรับคนที่ว่าอยากได้หัวบัวไปเพาะกินไหลกินนายแดงเด้อพี่น้องรอจักหน่อยเด้อจ้ะเด้อ รอยายบนจักหน่อยหนึ่งเพราะว่า ตอนนี้น้ำมันยังไม่ลดนะคะน้ำยังบ่ลด เขาก็เลยเอายังบ่ทันได้ นี่ยายบนจะได้มาได้หญ้าแถวนี้แล้วก็จะขุดดินขุดหยัง ปลูกผักได้เข่าขึ้นเล่าแล้วนี่พี่น้องก็จะได้จัด บักม่วงบักหยังให้มันเป็นหมวดหมู่มันเป็นมันจะที่เขาเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มอยู่แบบแบบนี้ก็คือ ที่มันเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มอยู่แบบนี้ก็คือมันเป็นแต่ละพันธุ์พี่น้อง แต่ละพันธุ์เป็นมะม่วงอกล่องเป็นมะม่วงเขียวเสวยเป็นแก้วขมิ้นเป็น อ่ามันหนองแซงเป็นฟ้าลั่นเป็น อกล่องสีทองไอ้หยังสินะเขาก็เลยแบ่งเป็นหมวดหมู่ไว้นะคะแบ่งเป็นหมวดหมู่แล้วก็ปักป้ายเขียนป้ายเขียนชื่อไว้นะ เออมหาชนกเอ่ยอกล่องสีทองเอ่ยอีหยังเสียโชคอนันต์เอ่ยหยังเสียอันนี้ก็ เป็นอีหยังอันนี้เป็น เบาใต้ นี่เป็นบักม่วงเบาใต้เบาใต้นี่ก็โอเคอยู่นะคะเบาใต้นี่มันเป็นบักม่วงกะล่อนนี่พี่น้อง เป็นบักม่วงกะล่อนสามฤดูเลยเบาใต้นี่ มันก็จะเป็นหมวดหมู่ของเขาอยู่อันนี้ก็เป็นบักเซลใหญ่นะคะอันนี้บักเซลใหญ่ บ้านเฮาสิเอิ้นบักเซลใหญ่นะคะหรือว่ามะกอกน้ำ อืมว่าอันนี้ก็เป็นยางนา เดี๋ยวยายบนจะได้เฮ็ดจัดให้มันเป็นหมวดหมู่ให้มันเรียบร้อยให้มันดูดีเนาะ แต่อันช่วงนี้เฮาก็ยังยากยากอยู่กะ หดหดพยุงชีวิตเขาไว้ก่อน กว่ามันจะเข้าที่เข้าทางผักตุงผักติ้วก็มีพี่น้องผักติ้วก็มีอันนี้เป็นลำไยอีดอลำไยอีดอ นี่ละต้นไม้ก็ยังหลายนะคะต้นไม้ก็ยังหลายอยู่ เอาสแลนเฮ็ดนี่ก็เดี๋ยวถ้ามันสแลนมันผุมันพังมันเก่าเดี๋ยวเราก็ต้องรื้อออกแล้วก็ซ่อมแซมแล้วก็เอา อันใหม่มาใส่จั่งซี้พี่น้อง หาเลาะสวนคือเก่าล่ะนี่สวนหน้าบ้านเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้คือสวนหน้าบ้านโซนทางประดับด้วยไม้ประดงไม้ประดับเนาะ มะกรูดตัดยอดตัดหยังแล้วกำลังแตกกิ่งขึ้นมาพี่น้องมะกรูดมะนาว กรูดมะนาวอันนี้เป็นมะมันอันนี้เป็นมะนาว พันทูลเกล้ามะนาวเข่งนะคะ โอ้ยยายบลเมื่อยหันใจบ่อิ่มพี่น้อง อันนี้ก็เป็น ดอกไม้มงคลของเฮา หลากหลายสายพันธุ์พี่น้อง หลากหลายสายพันธุ์นี่บนก็สิได้บำรุงให้เขาได้ มีชีวิตยืนยงอันนี้แก้วสารพัดนึกนะคะนี่เป็นไม้มงคลแก้วสารพัดนึก แก้วสารพัดนึกพี่น้อง น้ำบ่ถือเขาก็บ่ น้ำบ่ถือเขาตัวนี้ แหย่กันอยู่ นี่บนสั้นเฮ็ดหยังบ่ค่อยได้ดอกพี่น้องแขนขาลอย แขนขาลอยพี่น้องเอ้ยจะว่าเป็นโรคอีหยังดอก แต่แนวเป็น ร่างกายบ่แข็งแรงคือเก่าแล้วยายบลน่ะ จะได้มาจัดการพวกนี้ ปักชำใหม่มันจะได้ขึ้นแบบแบบมาใหม่พี่น้องมันจะได้สวยๆงามๆ สิต้นศาสตร์มัน ต้นศาสตร์มัน อันนี้ก็เป็นพันธุ์ เป็นพันธุ์แบบอยู่บ้านพ่อใหญ่เด้อพี่น้องนี่ กุหลาบหินแต่ว่าหมู่นี้มันเป็นอ่าพันธุ์ดอกน้อยเนาะดอกน้อยบ่บ่มีสั้น อ่าอยู่บ้านพ่อใหญ่อยู่อยู่ฝุ่นมันจะเป็นสั้น เป็นเหมือนกุหลาบ เป็นสั้นเป็นซ้อนซ้อนซ้อนกันแต่ว่ามัน ดอกใหญ่กว่านี้อันนี้มันเป็นกุหลาบหินหน่อยธรรมดาบ้านเฮาพี่น้อง งามแฮงเนาะ ได้เบิ่งแล้วก็ได้สดชื่นตัวพี่น้องเอ้ยสดชื่น เฮ็ดให้เฮา อารมณ์แจ่มใสไปตัวอันนี้ก็ ถ้าเอาหดดีๆสีมันจะเขียวงามเด้ออกเขียวเทาๆ อันนี้มันถืกแดดหลายพี่น้องมันก็ยาวเฟื่อยลงมา เข้าฤาษี เข้าฤาษีนี่ ที่บนซื้อมาน่ะโลละสองร้อยเด้พี่น้อง โลละสองร้อย โซนผุดยังบ่ได้โซ่ดอกโซนยังบ่ได้เอาลงมาโซ่ให้เบิ่งเลยพี่น้องเพราะว่ายังมัน ยังบ่ได้ตกแต่ง จักว่าใบแก่ใบตายจักอันใดเป็นอันใดก็สิได้ สิได้เอาลงมาเฮ็ดดีๆพี่น้องเอ้ยเอาหมู่เอาหมู่น้อยขึ้นทางเทิงเอาหมู่ใหญ่ไว้ข้างล่าง นี่บนเป็นกรดไหลย้อนอีกแล้วพี่น้องแสบขึ้นมาหาสมองหาจมูกหา กินกาแฟเด้ อืมกินกาแฟมันก็เลยเป็นอีกแล้วล่ะพี่น้องโอ้จะเฮ็ดจั่งใดดอก บนนั่งกินกาแฟยายบลพี่น้องกระต๊อบ กระต๊อบนั่งกินกาแฟ เมื่อนั้นยายบลเอาบักหอยปล่อยถิ่มลงหนีว่าสิฆ่า ยายบลลืมพี่น้องมันก็ไต่หนีไปทางไหนอีกละบู ไต่หนีไปทางไหนอีกละบูพี่น้องเอ้ย หอยหมูนี่มันกัดกิน มันกัดกินยอดดอกมงดอกไม้กัดกินอันใดของเฮาเบิดเด้ สองตัว อยู่ทางบ้านพ่อใหญ่แม่นแมงลินหมาแม่นบักหอยเดือ อันนี้แม่นบักหอยทากพี่น้อง หอยทาก เพียอยู่ในเงาเพียบ่ เนาะมันอยู่ในเงา อยู่ในเงา มันมากินเงาอัน กินเงากินชวนชมอยู่บนตายเอ็ดแหลดนี่พี่น้องต้นบักใหญ่ชวนชมต้นนี้ดอกงามงามเด้ ตอนที่ยายบนอยู่นี่ชวนชมต้นนี้ดอกอย่างงาม แต่ว่ามันกินเบิดแล้วกินตายเรียบร้อยแล้วพี่น้อง มันกินเงา เปิดเบิ้งเพียอยู่นี่ เนาะพี่น้อง อยู่ใต้เงา ที่ยายบนขาเจ็บออกมาไม่ได้ขามันนั่นน่ะลืม ก็ไต่ไปทั่วเนี่ยนี่หาหกหน่วย บ่หาหน่วยนี่หาหกหน่วยนี่ยายบนขามันก็บาดพี่น้องเอ้ย มันขาง่ายๆดอกมันเหยียบบางสีมันก็แตกแล้ว มันเปียกบางๆ โอ้ยเนาะพี่น้องเนาะเอาซ้ำนี่เด้อพี่น้องเด้อยายบนสิไปหาแต่งตัวไปออกไปหาหมอก่อน